สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในหน่วยสัตว์น่ารัก คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยนะคะ กติกามีอยู่ว่า ให้เด็กๆทายเสียงสัตว์ที่ได้ยิน ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด เราลองไปทายพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เสียงแรกได้แก่ สัตว์อะไรเอ่ยร้องดังจิ๊บจิ๊บ สัตว์อะไรนะ คำตอบก็คือ เสียงของนกค่ะ ใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ สัตว์อะไรเอ่ยร้องเสียงดังอูดอูด เด็กๆทราบกันหรือยังคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ สัตว์ตัวนั้นก็คือ หมูนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สัตว์อะไรเอ่ยร้องเมี้ยวเมี้ยว ชอบกินปลาเป็นอาหาร เด็กๆรู้คำตอบหรือยังคะ ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แก่ แมวนั่นเองค่ะ ตอบถูกหรือเปล่าคะเด็กๆ ถ้าตอบถูก ตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สัตว์อะไรเอ่ยร้องเสียงดังกาบกาบ เอ๊ะรู้คำตอบหรือยังคะเด็กๆ คุณครูพร้อมเฉลยแล้วนะคะ คำตอบก็คือ เจ้าเป็ดนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ถ้าตอบถูก ตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะเด็กๆ สัตว์อะไรเอ่ยร้องเสียงดังเจี๊ยกเจี๊ยก เอ๊ะเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ ว่าคือตัวอะไร คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ สัตว์ตัวนั้นได้แก่ ลิงค่ะ ตอบถูกหรือเปล่าคะ ถ้าตอบถูก ตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้คุณครูต้องไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย